สำบายดีพี่น้อง บรรยากาศทงไฮ่ทงนายามมื้อแลง โอ้ย ยังคือมีเสาไฟบัดทีนี้
เอ้า คือ
มาสำรวจการไฟฟ้าติ
หม้อไว้
สองหม้อกับหม้อยายหนูกับหม้อพ่อใหญ่เหลผู้นี้
โอ้ ฟังเพิ่น
พู้นแล้ว ความห้วยไปพู้นแล้ว
โอ้ย คือเป็นเย็นๆ พี่น้อง พี่น้อง
นาพ่อยุทธแม่ติ่งครับ นี่อีกแปลง สองคลอง 11 ไร่ 11 ไร่ ทั้งหมดเป็นนาได้มาปีที่แล้วครับ ปีที่แล้ว ก็เลยห้องก็หว่านข้าวติเฒ่า ตอนนี้เป็นข้าวเจ้าครับ 501 ติ
เอ้า แต่มันเกิดดีบ่ล่ะเฒ่านี่
เกิดดีตัว
หรือว่ามันบ่ทันได้เกิดหมด
เออ ก็สั่งสิล่ะ ข้าวหอมมะลิ 501 นี่ อันนี้คือจั่งหญ้าหลายแต่เฒ่า โอ้ หลาย หลายแต่ซ้ำนี่ ต่อไปสิซ้ำใดบัดนี้ เอา มามื้อนี้พร้อมกับบรรยากาศฝนรินพร้อมติ นี่แหล้ว บัดนี้ก็สิได้มาตัดหญ้าตัดยูตัดอิหยังขึ้นซั่นตะละบัดทีนี้ ขึ้นไป 10 ทั้งหมดอยู่นี่มัน 11 ไร่พี่น้อง
11
ก็สิซ้ำที่หัวหน้าโจบ่ ซ้ำถมไว้เฮ็ดโดมบ่ ตัวว่ามันสูสีกันนี่แหละ แต่ที่แปลงนี่มันเป็นแปลงสี่เหลี่ยมอย่างดีพี่น้อง สี่เหลี่ยมผืนผ้าติ ผืนยาวๆ
แต่ว่าที่ของบอลก็ยังกว้างบักกว้าง
ของเขาเป็นที่ถงเด้ ก็แวบแวบนั่นทางเขาเด้ ทางเขามันหน่อยเด้ อันนี้ เออ ก็ซ้ำนี่ล่ะ อิหยังหนักหนา นี่เขาปลูกสอง สามปุ๋ย ปุ๋ยละ 25 กิโล
คือบ่ดี หรือว่ามันเกิดเบิดอยู่
สุปีพยุทธ์ก็เสียแต่ทงนี่ครับ นี่เสียแต่ทงคลองนี่ คลองนี่ ของก็เฮ็ดใหม่ปีนี้ มา 11 ไร่ มึงพี่น้องสิพอ เป็นจั่งใดฮอดยามเกี่ยวยามเฮ็ดนั่นมา ยามเก็บยามเกี่ยวมา
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า
เป็นข้าวเจ้าทั้งหมด
ข้าวเจ้าดอที่เพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่น สิได้เกี่ยวก่อนข้าว กข 6
แต่ว่างานนี้ก็คือจั่งส่ง
บ่แม่นเพิ่นโผล่ลงมาแต่พุ้น มันสิหมดพี้ติ ปลูกมีจำนวนจำกัดอะ
มันคือว่าหว่านหนาคักแท้พุ่นลุง
ก็สิพอดีล่ะ คู่กลาง ตัดหญ้าปีนี้ก็สิเอาการอยู่แล้ว ตัด 10 ไร่พุ้นเนาะบัดนี้เนาะ
10 สติพุ้น ท่งหนึ่งพี่น้องอยู่ทางใต้ทางติดห้วย
เดี๋ยวสิไปรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่ามันนั่น
ที่ท่งที่ว่ารถจกจกนะ
จกบ่แล้ว อันนี้ก็เอาแล้ว เอาอีกก็แล้ว บ่เป็นกันนี่ก็ได้ ให้เพิ่นมาเอาดินออกให้ ทางโน้นพี้
ต้นมันนี่นะ
สิบ่ได้ตัดก่อนติ แก่มานี่ เอาการเถอะเด้นี่
แก่มานี่ก็ในก็สิคูลง
ในคูลงนี่เด้นี่ ให้ลูกๆมาตัดออกให้หั่นตั๊ว
จ้างเขามาแล้ว
ข้าวบ่ทันได้เกิด หญ้าสิได้ตัดแล้วติ
แต่ว่าหญ้าก็บ่นี่เด้อล่ะ ท่งนี้บ่ปานใดเนาะ
ใส่เพิ่นเอาดินทางไหน ทางพุ้น ทางหัวนาพุ้นติ มันก็เป็นคูโจโก้อยู่กลาง คือเป็นโนนจุ่มกุ่มเนาะ จุ่มกุ่ม นี่ทางนี้หนาบัดเนี่ย
บัดสองงานนั่นเป็นห่างติ
เพิ่นนี่ก็ห่างกันเด้นี่ ตรงนี้
ยังลูก
ตรงนี้ก็ห่าง
แม่อยู่นา ยายเด้อยู่เฮือน โอเค โอเค เอา ยายสิมาบ้านติเดี๋ยวนี้ ยายสิมาบ้านบ่ อยู่บ้าน จ้า จ้า
นี่ ต้นอันนี้มันสิได้มาตัดออกตัวนี้ ตัดออกก็สวยละสิเนี่ย หญ้าเขียวชอุ่มเลยแม่เนาะ เพิ่นเอาดินใส่เฒ่า เอาโนนพุ้นติ
ก็บ่ฮู้นะเฒ่า
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาปรับเกรดเฮ็ดคันคูติเฒ่าบัดนี้ แม่นบ่ รถไถน้อยก็เลยมาเกรดอัน เกรดคันคูขึ้น โอ้ ของอาจารย์ปลูกเนี่ยเพิ่นสิอันนั่นบ่ เหรอ เพิ่นสิเลี้ยงปลาบ่เหรอ คูคันแดน เพิ่นว่าบอกแมคโครลืบให้ว่าติ บัดมาเบิ่งน้ำตา น้ำตาตกเลยว่าติ มี
พังลงไปบักหลายแล้วจ้ะ พัง
มันก็สิพังอีหลีแหล้ว มันนั่น เฮ็ดจั่งใด <laughs> พังมาฮอดนาเฮาไปแล้ว
ลกกันเลยคัก
จกเลิกคักโพด โอ้ย มันลืบบ่เป็นตรงสงเนาะ แม่นบ่
ลืบเลิกโพด มันว่าบ่มี มันหนองสาจั่งใด
เลิกก็หนองสาอยู่นาเฮาพุ้นล่ะ หนองสาเฮาเลี้ยงปลาพุ้นล่ะ ก็หนองสาเลี้ยงปลา พี้ไหม ระดับดินไหม โอ้ มันบ่ใช่อ่ะ หาปลามาปล่อยเถอะ ฮะ
ต้องเกณฑ์คุณแล้ว
โอ้ย เฮ็ดบ่ได้ดอกเฒ่า หมดเงินจักหมื่นบ่ ปรับระดับดินมาลงถมเนี่ย เป็นไปบ่ได้
บ่ คันนั้นก็คือบ่ คือเฮ็ดให้เขาเจ้าจังซี่เนาะ
อันนี้ก็จกบ่แล้วซั่นติบัดนี้
คือบ่เฮ็ดเสมอ นี่
โอ้ย สิล่ะพี่น้อง แมคโคร
ซ้ำเฮ็ดให้เฮาตัวนี้ ก็แทนที่สิขวดให้เขาเจ้าลงไปเสมอ เฮ็ดมาง่ายโพดนี่ แมคโครนี่
ยังบ่ได้หรอบ่ติ
จับเลยล่ะข่อย
น่าเสียถิ่มไปซื้อ มันเป็นเสียเป็นไรพุ่นบัดนี้
แล้วบ่งมองนี่บัดนี้
อันนี้จ่งไว้เฮ็ดหยังวะเนี่ย
โอ้ย เห็นว่าหมู่เจ้าก็จะแม่นเฮ็ด กินความคิดคักเนาะ กินหลายกินดี
โอ้ย แมคโครมาขอดินพี่น้อง บ่แม่นซื้อซ้ำนี่ แมคโครมาขอดินนาข้างกันนี่ล่ะ ว่าให้ลืบเอาพะนะ ลาวว่าให้ลืบหน้า เพราะว่ามันน่ะต่ำพะนะ
เจ้าของบ่มาเบิ่ง
เจ้าของบ่ได้มาเบิ่งนำ มื้อนี้จังเฮ็ดให้นาข้างเคียงเสียหายเด้บัดนี้ เจ้านาเฮาก็สิ น้ำมานี่ก็สิขาดลงหมด แต่ทรุดลงหมด ความเสียหายเกิดขึ้น โอ้ ว้าว นี่แหละพี่น้อง นาก็ได้ พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำบ้านเพิ่น ปีหน้าก็สิ ว่าสิบ่เฮ็ดเด้นี่ปีหน้านี่ มันนั่นลงทุนหลายโพด
บ่คุ้ม
ผลตอบแทนผลได้มาบ่คุ้ม เซาเป็นเกษตรกรดอก
สิให้เพิ่นเฮ็ดให้กิน
แม่น เพิ่นเฮ็ดสู่กินเอา เดี๋ยวสิไปรีวิวนาอีกท่งหนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่ว่านี่เลาะมาสุดแปลงนี่ 11 ไร่ ที่ทำกินปีนี้ เอ้า ก็สิพอให้ได้พี่ได้น้องเฮาได้อยู่ได้กินอยู่ละติ คันห้ามได้มายามก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าแปลงนี้เป็นข้าวเจ้า เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ นาท่งนี้แปลงนี้ อยู่ติดถนนเด้พี่น้อง อยู่ติดถนน แต่ถนนกำลังพัฒนา มีสายฟืนสายไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว แต่นำทางอาดลาดอาดลาดพุ้นละ ฮอดนา ฮอดท่งเทิงพุ้นละ โอ้ ต้นนี้หลาย จะมาตัดออกเลย อันนี้เถิงนาเพิ่นเด้พี่น้อง บ่แม่นเถิงนาเฮา ติดถนน พอได้มาเฮ็ดเฮือนอยู่ท่งไฮ่ท่งนา มันจั่งเงียบสงบดี โอ้ย ย่างส่ำนี้ก็เมื่อยย้อน อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง